สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาแชร์ประสบการณ์ไปที่ Apple Store ที่ Centralworld ครับ เจอประสบการณ์แย่ๆกับ Apple ครับ ก็เลยมาแชร์ข้อมูลส่วนหนึ่งแล้วก็อยาก feedback กับ Apple ในไทยด้วย Apple Thailand ด้วยส่วนหนึ่งว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะมันโคตรไม่โอเคเลยที่ให้ลูกค้ายืนตากฝนต่อแถวอยู่รอบๆร้าน ผมไป Apple Store เนี่ยก็คือเมื่อวันเสาร์ผมจองเวลาไปเรารู้อยู่แล้ว Apple ในสมัยนี้เนี่ยถ้าจะอยากได้เวลาตามนี้ตามนี้เราต้องจองเวลาในเว็บไปก่อนผมก็จองไป ซึ่งในจังหวะที่ผมไปเนี่ยแล้วก็จะกำลังจะไปเข้าแถวเนี่ยมันคือช่วงจังหวะที่ฝนกำลังตกหนัก ตรงนั้นก็ตอนเดินออกไปก็เซอร์ไพรส์ว่าเอ่อ Apple ให้ ลูกค้ายืนอยู่รอบๆกระจกร้านชั้นหนึ่ง อย่างนั้นแล้วก็ฝนตกหนักๆอย่างนั้นจริงๆเหรอ ร่มมีให้แต่ก็ไม่ได้ให้ทุกคนก็ให้เท่าที่เขาพนักงานมีให้ในตอนนั้นซึ่งผมรู้สึกว่าสิ่งที่ Apple ทำมันโคตรแย่เลยครับกับลูกค้าเอ่อถ้าถ้าอย่างน้อยเนี่ยโอเคเราเราตัดเรื่องโควิดอ่าเราสมมุติว่าเราเราแบบอยู่ในภาวะปกติที่ไม่มีโควิดอ่ะอย่างน้อย Apple ไม่กลัวลูกค้าเป็นหวัดจริงๆเหรอไม่กลัวลูกค้าเปียกก่อนเข้าร้านไม่แบบไม่สงสารลูกค้าเหรอวะคือแบบปล่อยให้ลูกค้ายืนตากฝนมีร่มงึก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 อ่ะฝนยังไงก็สาดโดนอยู่บ้างตรงนั้นเออแปลกที่ Apple จัดการได้แค่นั้นจริงๆนะครับกับสองคือเอ่อ Service Mind หรืออะไรต่างๆหรือการวิธีจัดการแถวตรงนั้นเนี่ยผมว่า Apple น่าจะเจอมาหลายที่แล้วไม่ใช่ สาขานี้ไม่ใช่สาขาแรกในไทยสาขานี้ไม่ใช่สาขาแรกในโลกวันที่ผมไปไม่ใช่ฤดูฝน วันแรกที่ฝนตกหนัก มันมีเหตุการณ์อย่างนี้มาก่อนหน้านี้ซึ่งพอผมโพสต์ตัววิดีโอนี้ไปใน Twitter ก็มีคนมา feedback หลายอย่างก็มีบางคนก็มาบอกว่า วันเสาร์ที่ไปก็เจอลักษณะนี้เหมือนกันตรงนั้นอาจจะไปในเวลาใกล้เคียงกับผมก็ได้หรือคนอื่นที่ feedback ก็คือ เจอเหมือนกันแล้วก็อาจจะเป็นวันที่ฝนตกไม่หนักเท่าแต่ก็เจอว่าให้ยืนลักษณะที่ตากฝนพรำๆเหมือนกันตรงนั้นผมรู้สึกว่าวิธีจัดการของ Apple อ่ะเออจริงๆแล้วถ้า Apple จะรักลูกค้าจริงๆแคร์ลูกค้าจริงๆเนี่ยเหมือนที่เวลาที่เราดู Apple Event ต่างๆอ๋อเออทิมคุกพูดโอ้รักสิ่งแวดล้อมรักโลกรักทุกอย่างเออแต่คือ Apple Thailand อ่ะเคยรักลูกค้าบ้างหรือเปล่าเคยแคร์ลูกค้าหรือเปล่าเคยนึกถึงจิตใจลูกค้าไหมที่ยืนตากฝนตรงนั้นเออพอเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยรู้สึกว่า มันผิดผิดทุกอย่างผิดเรื่อง service ทุกอย่าง แล้วก็มันไม่ใช่อย่างที่บอกมันไม่ใช่ครั้งแรกที่ Apple ให้ยืนให้ลูกค้ายืนตากฝน แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยลูกค้าก็ยืนลักษณะนี้มากันหลายอาทิตย์หรือเป็นเดือนๆแล้วตรงนั้น ผมรู้สึกว่าจริงๆเนี่ย Apple ซื้อไอ้ตัวปล่องพลาสติกอะมาก็ได้ครับแล้วก็ถ้าจังหวะที่ ฝนตกหรืออะไรเนี่ยให้ลูกค้ายืนในปล่องที่เป็นเป็นพลาสติกเหมือนที่เวลาที่ไปห้างแล้วตามห้างชอบใช้ที่เป็นปล่อง แล้วก็ไปเชื่อมถึงตรงหน้าบริเวณตรงตัวประตูไปเลยตรงนั้น ถ้า Apple บอกว่ามันไม่สวย เลยไม่อยากใช้หรืออะไรก็ตาม หรือแบบก็เธอมาเอง พวกเธอมาเองลูกค้ามาเองแล้วปล่อยให้ยืนอย่างนี้ผมว่า เอ่อ Apple แม่ง ใจร้ายมากไป ดอกสองเข้าไปเนี่ยก็ต่อแถวเข้าไปเสร็จเอ่อก็ต้องไปต่อแถวรอรับการ service ตรงนั้นอีกทีหนึ่งซึ่ง ตามปกติถ้าใครที่เข้าที่ Apple Store เนี่ยเวลาที่เราไป service อะไรต่างๆเนี่ยก็จะเป็นโปรโตคอลที่พนักงาน Apple ก็จะชวนคุยนั่นนู่นนี่ ในวันที่ฝนตกหนักลูกค้ายืนต่อแถวเปียกๆอยู่นอกร้านพนักงาน Apple ถามคำถามแรกกับผมว่า มายังไงทั้งๆที่เขาก็เห็นอยู่ว่า ลูกค้ายืนตากฝน แล้วก็เปียกปอนกันอยู่นอกร้านอย่างนั้นนะคำถามเนี้ยไม่น่าถามถ้าตามโปรโตคอลต้องถามผมว่าก็ต้องดูฟ้าฝนด้วยว่า ลูกค้าเนี่ยยืนต่อแถว ตากฝนตากลมตากแดดเนี่ยมันไม่ควรถามคำถามนี้หรือเปล่า การถามมาอย่างนี้เนี่ยโหเอาจริงก็ก็แบบก็ตกใจเหมือนกันที่เขาไม่เห็นเหรอว่าลูกค้ายืนตากฝนรอเพื่อเข้าร้านอยู่การถามว่ามายังไงมาวิธีไหนเออก็ไม่รู้จะตอบไงครับผมก็ได้แต่พยักหน้าไปตรงนั้นรู้ว่าถามเพื่อชวนคุยถามตามโปรโตคอลอะไรต่างๆส่วนคำถามอื่นเนี่ย ที่ผมว่าบางคำถามก็ไม่น่าถามเหมือนกันก็อยากให้ปรับปรุงตรงนั้นก็ฝากทาง Apple ในไทย กันด้วยว่าให้ปรับปรุงซะในเรื่องการบริการลูกค้าที่จะต้องต่อแถวเข้าร้านไม่ใช่ว่าปล่อยให้ลูกค้าตัวเองยืนตากฝนอยู่แบบนี้ครับมีคนถามเหมือนกันว่าอ้าวแล้วทำไมไม่ไปเข้าชั้นสองคำถามคือตั้งแต่เปิดร้านมาครับ ผมยังไม่เคยเห็นชั้นสองให้เป็นทางเข้าเลยครับเป็นแต่ทางออกอย่างเดียวโดยที่มันเป็นมาตรการว่าเข้าจากชั้นหนึ่งแล้วก็ถ้าคุณจะออกอ่ะแล้วขึ้นไปชั้นสองก็คือทางออกอยู่ชั้นสองได้หรือถ้าคุณ service อยู่ในชั้นหนึ่งแล้วคุณจะออกตรงชั้นหนึ่งก็ได้แต่คือชั้นสองอ่ะ โดยปกติตั้งแต่วันเปิดร้านจนถึงตอนนี้เท่าที่ผมผ่านไปมาเนี่ยไม่เคยเป็นทางเข้าเลยนะครับตรงนั้นมันก็เลยเหมือนว่าบังคับไกลๆว่าจำเป็นที่จะต้องเข้าจากชั้นหนึ่งอย่างเดียวทางด้านล่างแล้วก็เขาก็จะเช็คอ่าว่าคุณจองคิวมาไหมคุณมาซื้อของหรือมา service ใครมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ทั้งลูกค้าทั้งหน่วยงานรัฐที่อาจจะเข้ามาดูกระทรวงสาธารณสุขรวมถึง Apple ในไทยเนี่ยมาดูแล้วเนี่ยคิดว่ามันถูกต้องไหม feedback กันได้ครับส่วนตอนนี้ผมขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับสวัสดีครับ